ถังทองดอกดกทรงแท่งนะครับ ไม่เล็กนะครับต้นนี้ กระถางหกสิบเซนครับ กว่าจะได้ไซส์นี้นะฮะ สามสิบสี่สิบเซนนะครับ ความสูง ติดฝักง่ายมากๆนะครับ ผมเขี่ยไว้ติด ทุกช่อเลยนะครับ เขี่ยไว้ช่อละหนึ่งคู่ครับ